ดีครับพี่
สวัสดีครับ
โอ้พี่จะมารีวิวอะไรนี่
เครื่องร่อนจรวด
โอ้ อุ้ยหนูก็ได้ไม่ไม่ อุ้ย หนูนวิ่งเลยเครื่องร่อนจรวดของสมายเอาพี่ลองดูไปทางนู้นลอง
ปกติเราจะร่อนแบบนี้
อ่า ปุ้ง
แต่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ ร่อนยังไง
มาจะไปเอ่อค้นพบ การร่อนแบบใหม่
อ่า
ดูนะ
ดูเอา
ก้มหัวลงต่ำๆ
อ่า ชูดปุ้ง ยังไงเอาใหม่รอบใหม่
รอบใหม่รอบใหม่อันนี้มันจะยังสูงไป
เออยังสูงไปมันต้องต่ำกว่านั้นเหรอ
ใช่
อ่ะ โอ้ ไหนอุ้ยของหนูของหนูมันหัวจักกระเทียมปุ๊ด โอ้ เราเราต้อง เราต้องดูจังหวะมันเอาล่อนมาทางนี้อ่ะพี่ล่อนมา ฟิววู้ฮู้ไกลอยู่นะ
แบบนี้แหละ
ถือว่าไกลอยู่นะ
ที่ได้ ถ้าเรือหัวจะไม่ชนพื้น
ปุ้ง <laughs> เพราะว่าหนูยังไม่มีแรงหนูหนูต้องอ่าแรงเยอะๆเหมือนพี่ให้พี่ร่อนให้ไป ชู ปุ๊บอืมโอเคสนุกสนานนะคะเครื่องร่อนที่พ่อสั่งมาให้นะ มาเล่นอยู่บ้านย่ามันถึงจะมีพื้นที่กว้างนะคะเพราะว่าอ่าเมื่อกี้เล่นอยู่ อยู่บนบ้านแล้วมันขึ้นหลังคา ว้าว มันขึ้นหลังคานะคะอะไรแต้ม เราก็เลยมาบ้านย่าแล้วก็มาเล่นที่บ้านย่าจะได้อ่า ร่อนเครื่องบินมีพื้นที่ร่อนมีพื้นที่เล่นเครื่องบินนะคะ อ่า แล้วก็ แม่ก็จะ มา มาดูกบด้วยนะคะจะมาดูกบนะคะ อ่า นี่ค่ะเรามาดูน้องกบเห็นน้องกบไหมคะนี่ไงน้องกบนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน น้องกบนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ <coughs> ปู่ก็มาเปิดน้ำให้น้องกบแล้วปู่บอกนะคะ น้ำก็เราไม่เราไม่ได้ใส่เยอะ อ่า ก็จะเอาพอดี พอดีให้มี ที่เล่น ใครเห็นมั่งคะ ใครเห็นมั่งนี่ไงนี่ไง นี่ไงน้องกบของเรา น้องกบของเรา ไปแล้วนะคะ ไปแล้วไปแล้ว เขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เรามีที่ตรงนี้ให้เขาอยู่นะ เด็กก็มา แพนด้าแต้ม แล้วก็ หัวใหญ่ แพนอาธันวาของเรา พี่กับน้องก็เล่นอยู่ข้างนอกนะคะ เป็นพื้นที่อาย่าจะปลูกมันสำปะหลังนะคะ ก็จะมีมันสำปะหลัง อาอยู่ข้างๆเต็มเลยนะคะ แม่เหมียวก็จะมาทำการ ดูกบจับกบนะคะอ่าจับกบนะ เราไม่ได้จับกบนานแล้ว โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แม่เหมียวก็ ไปจับกบก่อนค่ะ